สวัสดีค่ะพี่ชัยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี พี่ๆน้องๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะวันนี้นะคะอาจารย์แม่
ครับผม
อยู่ที่งาน โอ พี พี สัญจรที่หนองจอกนะคะ
น้องจอก
ตรงนี้นะคะเราใช้ชื่อว่าเราใช้ชื่อว่า Power One Academy หนองจอกค่ะวันนี้อยากจะมาสัมภาษณ์พี่ชัย
ครับผม
นะคะในฐานะผู้ที่ได้ดื่มน้ำไปแล้วแล้วมีความประทับใจอะไรกับน้ำ
ครับผม
Power One นะคะก่อนอื่นเลยชื่อนามสกุลอายุค่ะ
ก็ชื่อพัฒวราการดั่งสุริยาภารดาชื่อเล่นชัยนะครับ
ค่ะ
อายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
อายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะก่อนหน้านี้พี่ชัยเป็นอะไรคะ
และ ก็ก่อนที่จะดื่มน้ำนี่นะครับ ก็เป็นวุ้นในตาเสื่อมนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอยากใยแมงมุม
ค่ะ
อยู่เต็มตาเลย
ค่ะ
ตอนค่ำๆมืดๆจะมองอะไรไม่ค่อยเห็น
อืมเป็นมานานหรือยังคะ
แล้วก็เป็นมาสี่ห้าปีแล้วครับ
ค่ะ
ก็เกิดเกิดจาก
รักษา
ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไปหาหมอหมอก็นัดทุกสามเดือนนะ
ค่ะ
แล้วก็หมอก็ให้ น้ำยา น้ำยาหยอดตามา
ค่ะ
ก็ก็ไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ปกติก็ธรรมดา แต่ก็ไม่ได้ทรุดโทรมลง
ค่ะ
แต่ก็ไม่ไม่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอใช้น้ำนี่ รู้จักจากอาจารย์แม่ภัทรวดี
ค่ะ ค่ะ
ศรีน้ำอ้อมนะครับ
ค่ะ
ก็ อาจารย์แม่ก็ไม่ได้ชวนหรอก
ค่ะ
ก็ถามไปเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
รู้ได้ยังไงเออต้องถามก่อนว่ารู้ได้ยังไงว่า
ก็รู้จัก
อาจารย์แม่มีน้ำ
จากจากในไลน์
อ่าเห็นไหมคะรู้จักในไลน์
นะครับ รู้จักในไลน์ก็สอบถามว่าน้ำนี่คืออะไรก็ ก็ อยากได้น้ำเรามาทดสอบดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามา ฉีดตาดู
ค่ะ
ฉีดตาครั้งแรกก็ก็มองเห็นชัดเจนขึ้น
ฉีดครั้งแรกมองเห็น
ฉีดครั้งแรกเลยฉีดฉีดฉีดไปครั้งแรกเลย
ครั้งแรก นานเท่าไหร่คะกี่วันกี่นาทีกี่
แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเองเหรอคะ
ไม่ถึงสามวินาทีเลย
ประมาณ โอ้ ไม่ถึงสามวินาที
ก็ก็มองก็มองเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้น
ค่ะพี่ชัย
ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ไม่เกินสามวิเหรอคำว่าไม่เกินสามวิแปลว่าแปลว่าพี่ชัยฉีดแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ฉีด
ใช่ไหมคะเครื่องตัวนี้นะคะสเปรย์นาโนซึ่งใส่น้ำ
ใช่
Power One เข้าไปในนี้ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ฉีด
แล้วก็ฉีดแบบนี้
ใช่ฉีด
ไม่เกินสามวิ
ฉีดฉีดแบบนั้นเลย
คือนับหนึ่งสองสามอาการดีขึ้นเลย
ใช่ครับ มันมองเห็นชัดเจนมากขึ้นเลย
อืม
แล้วก็ ก็พักไป
ค่ะ
ก็นอนหลับ
ค่ะ
นอนหลับแล้วพรุ่งนี้เช้ามาก็เริ่มฉีด
ค่ะ
เริ่มฉีดมาเรื่อยๆ ฉีดเช้ากลางวันเย็น มีโอกาสก็ฉีดฉีดฉีดก็
ค่ะ
ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น ก็ฉีดมาประมาณสามวันมันก็
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืมหมายถึงว่า
ก็ก็มองอะไรเห็นชัดเจน
สายตาเนี่ยเคลียร์เห็นชัดเจน
ใช่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
เหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ยังแบบ
ใช่ตอน
ลางๆอยู่
ตอนปัจจุบันนี้ก็เหลือประมาณหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะครับ
ค่ะ ปัจจุบันนี้เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณเดือนกว่าๆเองนะครับ
ประมาณเดือนกว่า
แล้วก็ใช้ไปประมาณ ก็ใช้ดื่มด้วย
ๆค่ะ
ก็ใช้ดื่มประมาณสามแพ็ค
สามแพ็คที่ดื่มไป
ก็ดื่มดื่มทั้งครอบครัวครับ
ค่ะ
แต่คงไม่ถึงไม่ถึงสามแพ็คหรอกมั้ง
สุดท้าย ค่ะ สุด
คงประมาณแพ็คเดียวแหละ
ค่ะ สุดท้ายนะคะอยากจะให้พี่ชัยได้ฝากกับพี่น้องทางบ้านที่ยังไม่ได้ทดลองหน่อยค่ะ
ก็ก็อยากให้พี่น้องประชาชนทั่วๆไปนะครับ ได้ทดลองเป็นอะไรก็ตามนะครับ ขอให้ทดลองใช้ดูนะครับ ใช้เถอะ เพราะว่าน้ำมันก็เป็นน้ำบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ค่ะ
เป็นน้ำด่างนะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นน้ำไฮโดรเจน เป็นน้ำออกซิเจน แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะ เพราะว่าเราดื่มน้ำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ โชว์หน่อยค่ะน้ำขวดไหนคะ
น้ำขวดนี้ครับ
<laughs> ชื่อ
น้ำขวดนี้นะครับ น้ำ power one นะครับ power one นะครับ
ค่ะ ค่ะ เราเราสามารถเรียกน้ำขวดนี้น้ำ power one ว่าน้ำเปลี่ยนชีวิตได้ไหมคะ
น้ำเปลี่ยนชีวิตได้ น้ำพลังแม่เหล็กก็ได้น้ำ
ค่ะ ค่ะ
น้ำอะไรนะที่ลูกชายบอกอ่ะ
น้ำบ้าพลัง <laughs> ลูกชายพี่ชายบอกน้ำบ้าพลัง
เออ น้ำบ้าพลัง <laughs> จำจำ
ค่ะ
จำไม่ได้นะภาษาวัยรุ่น
ค่ะ ภาษาวัยรุ่นใช่ค่ะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นิดนึงค่ะ
ศูนย์แปดสี่ สี่หกสอง สี่สองห้าหนึ่ง นะครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดสี่ สี่หกสอง สี่สองห้าหนึ่ง นะครับ
ขอบคุณพี่ชัยมากๆเอานุชเท่าไหร่คะ
อยู่ที่อ่อนนุช สิบเจ็ด แยกสิบแปด นะครับ
ค่ะ นะคะก็โทรหาพี่ชัยได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่ชัยมากๆที่แบ่งปัน
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะที่ติดตามพวกเราอยู่นะคะขอบคุณที่ถ้าคลิปนี้ดีนะคะแล้วมีประโยชน์นะคะช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกบุญบอกต่อเป็นสะพานบุญ
ใช่ครับ
นะคะวันนี้อาจารย์แม่กับพี่ชัยจากไปก่อนนะคะแล้วเราพบกันในคลิปหน้าดูตามดูว่าอาจารย์แม่จะพาไปเจอใครวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ